ครับสมมติว่าไฟดับปุ๊บนะครับให้เราเอาเบรกเกอร์ลงนะครับตัวนี้เบรกเกอร์หลักนะครับที่ที่บ้านเราต้องเอาลงเลยนะครับที่มันต่อกับไฟหลวงนะต้องเอาลงอ่าสมมติว่าไฟดับเสร็จแล้วเราเอาตัวนี้ลงก่อนนะครับโอเค ไฟดับนะครับ จากนั้นมาที่ตัวอุปกรณ์ของเรานะครับ เข้าระบบให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ผมใช้เวลาตั้งไม่ถึงหนึ่งนาทีนะเพราะว่าเตรียมไว้เสร็จแล้วอ่าต่อกันแรกมันจะ spark นะครับไม่ต้องตกใจนะครับ ตัวนี้ นี่ เสียบปลั๊กที่ใกล้เมนที่สุดนะครับสมมุติว่าตัวนี้เป็นตัวใกล้เมนที่สุดแล้วก็แน่นที่สุดนะครับผมก็เอาอีกฝั่งหนึ่งมาเสียบตรงนี้เลย เสียบเข้าไปนะครับแน่นๆนะครับอ่า อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเสียบอินเวอร์เตอร์ที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เปิดตัวอินเวอร์เตอร์ครับ รอสักพักหนึ่งอินเวอร์เตอร์จะจ่ายไฟออกมาอ่าโอเคครับ ห้องก็มีไฟติดแล้วนะครับเห็นไหมอันนี้ไฟ ไฟจ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ผมเอาเมนลงนะครับ สวัสดีครับพบกับงัดแงะการช่างนะครับฟังแค่ชื่อก็พังแล้วนะครับวันนี้จะมีคลิปงัดแงะมาฝากนะครับนั่นก็คือ วิธีการสำรองไฟใช้ในบ้านกรณีที่ไฟดับนะครับ บ้านคนอื่นมืดบ้านคนอื่นไม่มีไฟฟ้าใช้แต่บ้านเราจะยังมีไฟฟ้าใช้อยู่นะครับอ่าเดี๋ยวนี้มาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับแล้ววิธีการทำงานของมันว่าเป็นยังไงนะครับ อุปกรณ์ผมจะมีอยู่สามอย่างนะครับอันดับแรกก็คือแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นตัวสาธิตนะถ้าใช้งานจริงก็ต้องใช้แบตเตอรี่ที่ ความจุเยอะๆกว่านี้นะครับแบตรถยนต์แอมป์สูงๆหน่อยนะครับ แล้วก็ ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับหน้าที่ของมันก็คือจะแปลงไฟนะครับจาก สิบสอง โวลต์ไฟเข้า สิบสอง โวลต์นะครับออกมาเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับเป็นรูปแบบปลั๊กแบบนี้ นี่ครับ ก็คือแปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์แบตเตอรี่ธรรมดาให้เป็นไฟบ้านนั่นเองนะครับแล้วก็สเปคมันก็มีหลากหลายสเปคนะครับวัตต์ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับแล้วก็ ดูด้วยนะครับอินเวอร์เตอร์บางตัวมันจะใช้กับพวกเกี่ยวกับมอเตอร์ไม่ได้นะครับให้ให้ตอนจะซื้อหรือจะเลือกใช้งานให้ถามกับร้านที่ขายด้วยนะครับให้เลือกเป็นแบบ pure sine wave นะครับคลื่นแบบ pure sine wave นะครับมันจะใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ทุกชนิดนะครับแต่ถ้าเป็นแบบพวก modify wave เนี่ยมันจะใช้กับพวกที่เป็นเกี่ยวกับอินเวอร์มอเตอร์ไม่ได้นะครับ ซึ่งตัวที่ใช้กับเครื่องไฟฟ้าทุกชนิดที่เป็น pure sine wave แท้นะครับมันจะแพงนะครับแพงมากด้วยนะครับแล้วตัวนี้ผมซื้อมาของจีน ตัวนี้พัน พันเจ็ดนะครับเป็นพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เขาบอกว่าเป็น pure sine แต่ที่จริงมันน่าจะไม่ใช่เพราะว่าต่อกับพัดลมแล้วมันยังมีเสียงค้างงึ่งๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ก็ไม่ได้ค้างมากเหมือนตัวที่เป็น modify wave แบบ ยู พี เอส ตัวถูกๆนะครับอ่าก็โอเคก็พอใช้นะครับ กำลังวัตต์เขาบอกว่าห้า ห้าพันวัตต์นะครับแต่วัตต์จริงเขาบอกว่า ต่อเนื่องอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับอ่าแต่ว่า <coughs> ถ้าใช้วัตต์สูงๆเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนสายพวกนี้ที่แถมมาที่ใช้ไม่ได้นะต้องสายสายเบอร์ใหญ่นะครับแล้วมันจะร้อนเดี๋ยวไหม้ละลายอันตรายได้นะครับ แล้วก็ ตัวสุดท้าย ก็จะเป็นปลั๊กนะครับปลั๊กนี้ผมทำขึ้นมาเองนะครับเป็นปลั๊กผมทำขึ้นมาเองเป็นปลั๊กสามขาแบบดีเลยนะครับใช้สายไฟเบอร์ใหญ่ๆหน่อยนะอาจจะใช้สายไฟ เป็นเบอร์สี่นะครับเบอร์สี่หรือว่าเบอร์ สองจุดห้า ก็ได้ถ้าเราใช้สำรองไฟในบ้านเราไม่เยอะนะครับซึ่งตัวนี้มันบอกไว้ก่อนว่า มันเป็นไฟฉุกเฉินนะครับไฟชั่วคราวเราอย่าไปใช้ไฟเยอะนะครับใช้พวกส่องสว่างภายในบ้านตอนไฟดับนะครับเพราะว่าที่ผมทำอันนี้ก็คือบ้านเนี่ยมันมีหลายห้องนะครับมันมีมีมีห้องน้ำมีห้องครัวมีห้องนอนห้องนั่งเล่นหน้าบ้านอย่างเงี้ย เวลาเราจะใช้งานเดินไปนู่นไปนี่ก็ต้องถือแบตเตอรี่ ใส่หัวหรือไฟฉายมันไม่สะดวกนะครับก็จะเอาระบบนี้มาใช้สำรองไฟให้มันใช้กับพวกเกี่ยวกับไฟหลอดส่องสว่างเพราะว่าพวกนี้มันกินไฟไม่เยอะนะครับก็หลอดละ สิบถึงยี่สิบ วัตต์แค่นั้นเองนะครับเพราะว่าบ้านที่บ้านเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับหรือว่า อาจจะใช้นอนตอนกลางคืนนะครับร้อนก็เปิดพัดลมได้ตัวสองตัวนะครับแต่ว่าจะสำรองได้นานหรือไม่นานก็ขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่เราด้วยนะครับตัวนี้มันค่อนข้างอันตรายนะครับถ้าทำตามก็ให้ศึกษาดีๆนะครับ ทำไมปลั๊กเห็นไหมปลั๊กผมหน้าตาแปลกๆนะครับคือหน้าตาหัวท้ายจะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาไฟดับเนาะเราก็ กว่าจะเอาไฟเข้าระบบบ้านเราอย่างไงมันก็ยุ่งยากอันนี้ผมก็คือจะเอาปลั๊กข้างหนึ่งเนี่ยเสียบเข้าตัวอินเวอร์เตอร์อีกข้างหนึ่งก็เสียบเข้ากับ ปลั๊กบ้านที่เป็นปลั๊กที่ เราคิดว่า มันดีที่สุดตำแหน่งนั้นดีที่สุดนะครับแล้วก็ใกล้เมนที่สุดนะครับแล้วก็แน่นที่สุดด้วยนะครับอ่าสำคัญมากนะครับแล้วเวลาใช้ห้ามไปจับตรงนี้นะครับไฟมันช็อตนะเพราะว่าไฟมันวิ่งได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาจำลองเหตุการณ์อาการไฟดับดูนะครับอันดับแรกก่อนที่จะไฟดับเนาะผมต้องต่อระบบไว้ก่อนนะครับสมมุติว่าไฟดับเนาะ อ่าไฟดับผมก็ต้องต่อระบบนะครับก็จะคีบแบตเตอรี่เลยนะครับ คีบแบตเตอรี่นะครับ บวกใส่บวกลบใส่ลบนะครับอันนี้คีบครั้งแรกมันจะ spark นะเพราะว่าตัวข้างในมันเป็นตัวเก็บประจุมันค่อนข้างจะกินไฟแรงนิดนึงนะครับ อ่าพอเสียบแบตเตอรี่นะครับแล้วเราก็เสียบปลั๊กอ่า นะครับเสียบปลั๊กตัวนี้ข้างนี้เราเสียบเข้ากับตัวอินเวอร์เตอร์ช่องใดก็ได้นะครับแล้วแต่รุ่นเนาะ เสียบเข้าไปครับ ส่วนปลั๊กตรงนี้เราจะไปเสียบเข้ากับปลั๊กไฟที่ผมบอกนะครับว่าไฟในบ้านที่จุดที่ใกล้เมนมากที่สุดแล้วก็เป็นตัวที่คิดว่ามันแน่นที่สุดนะครับดีที่สุดด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับลืมไม่ได้เลยถ้าไฟดับเมื่อไหร่นะครับให้ไปถอดนะครับอุปกรณ์ที่กินไฟเยอะที่สุดออกให้หมดนะครับถ้าเป็นตู้เย็นเสียบปลั๊กอยู่ก็ให้ถอดออกนะครับอุปกรณ์ไหนที่ว่าเสียบปลั๊กที่กินไฟเยอะสุดให้ถอดออกก่อนนะครับแอร์ปิดเบรกเกอร์นะครับน้ำอุ่นปิดเบรกเกอร์นะครับห้ามใช้โดยเด็ดขาดนะครับแล้วก็เมนหลักนะครับต้องตัดไฟนะครับ จากเมนหลักด้วยเบรกเกอร์ใหญ่ต้องเอาลงนะครับคัตเอาท์ใหญ่ต้องเอาลงที่ไม่ให้มันเชื่อมต่อกับไฟหลวงนะครับต้องเอาลงเลยถ้ารูปไฟดับปุ๊บเราจะใช้ตัวนี้ต้องเอานั้นลงนะครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวมาจำลองกัน อันนี้ผมจะลองเหตุการณ์ไฟดับนะครับอันดับแรกเนาะไฟดับสมมุติว่าตอนนี้ไฟดับแล้วนะครับ ให้เราเอาเบรกเกอร์แอร์ลงนะครับอ่าตัวที่เป็นแอร์ที่กินไฟเยอะๆอย่างนี้นะครับให้เอาเบรกเกอร์แอร์ลงนะครับ เบรกเกอร์แอร์ลงเลย ต่อมานะครับเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเอาเบรกเกอร์ลงนะครับ ตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นนี่ตัวสำคัญนะครับ ไม่ใช้ใช้ไม่ได้นะครับ ถอดถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะมาลองจำลองนะครับ เหตุการณ์ไฟดับนะครับสมมุติว่าไฟดับนะครับ อันนี้ไฟเปิดอยู่ครับ สมมติว่าไฟดับปุ๊บนะครับ ให้เราเอาเบรกเกอร์ลงนะครับ ตัวนี้เบรกเกอร์หลักนะครับ ที่ที่บ้านเราต้องเอาลงเลยนะครับ ที่มันต่อกับไฟหลวงนะต้องเอาลงอ่าสมมติว่าไฟดับเสร็จแล้วเราเอาตัวนี้ลงก่อนนะครับ โอเค ไฟดับนะครับ จากนั้นมาที่ตัวอุปกรณ์ของเรานะครับ เข้าระบบให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ผมใช้เวลาตั้งไม่ถึงหนึ่งนาทีนะ เพราะว่าเตรียมไว้เสร็จแล้วอ่าต่อกันแรกมันจะ spark นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ตัวนี้ นี่ เสียบปลั๊กที่ใกล้เมนที่สุดนะครับ สมมุติว่าตัวนี้เป็นตัวใกล้เมนที่สุดแล้วก็แน่นที่สุดนะครับ ผมก็เอาอีกฝั่งหนึ่งมาเสียบตรงนี้เลย เสียบเข้าไปนะครับ แน่นๆนะครับอ่า อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเสียบอินเวอร์เตอร์ที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็เปิดตัวอินเวอร์เตอร์ครับ รอสักพักหนึ่งอินเวอร์เตอร์จะจ่ายไฟออกมาอ่าโอเคครับ ห้องก็มีไฟติดแล้วนะครับ เห็นไหมอันนี้ไฟ ไฟจ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ผมเอาเมนลงนะครับ เห็นไหม โอเคไฟ ถ้าคนไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะถอดถอดปลั๊กตรงนี้ออกนะครับ ไฟจะดับ นี่ไฟดับนะครับ ไฟที่ห้องดับ เสียบใหม่นะครับ ใช้ได้โอเคครับ นี้ก็มาดูที่อุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นก็ใช้ได้หมดเลยครับ ในบ้านที่เป็นเล็กๆเนาะ อ่าเช่น ทีวี ทีวีผมก็เปิดได้นะครับ แต่ว่าแอร์ให้ปิดไว้นะครับ อ่า นี่นะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ก็จะทำงานนะครับ แบตตัวนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นแบตเสื่อมนะครับ มันผมทดลองใช้ก็ได้แค่ชั่วคราวนะครับ มันเป็นแบตที่เสื่อมแล้ว แบตที่เสียเก็บไว้นานไม่ได้ใช้นะครับ มาทดสอบให้ดูนะครับ แต่ใช้จริงผมจะใช้เป็นแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ประมาณ แปดสิบแอมป์นะครับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยแอมป์นะครับ แบตตัวนั้นนะครับที่จะใช้จริง อ่า นี่ก็เป็นการรีวิวอินเวอร์เตอร์ไปในตัวเลยนะครับ นี่ ตัวนี้มันก็มีหน้าจอด้วยนะครับ หน้าจอบอกสถานะการทำงานนะตัวแรกนี่ก็จะเป็นระดับพลังงานระดับของแบตเตอรี่นะครับนี่ ตัวที่สองก็คือจะบอกว่ากำลังไฟที่มันจ่ายออกมานี่สองร้อยสิบแปดโวลต์ก็ใกล้เคียงกับไฟบ้านเราก็คือสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ อ่า นี่ครับ ไฟติดอยู่ ถอดออกไฟผมก็ดับนะครับ ดับแล้ว อ่ะมืดไม่เห็น นี่ครับ อันนี้คือเป็นวิธีการ เอาไฟจากอินเวอร์เตอร์ไฟสำรองอินเวอร์เตอร์นะครับ เข้าระบบบ้านแบบง่ายๆนะครับ ผ่าน ปลั๊กไฟตัวผู้ทั้งสองข้างนั่นเองนะครับ นี่ ครับ ใครจะทำก็ ให้ศึกษาให้ดีนะครับให้ศึกษาให้ดีๆเพราะว่ามันเป็น วิธีที่อันตรายค่อนข้างจะอันตรายนะครับเพราะว่าไฟตัวนี้สองร้อยยี่สิบโวลต์สามารถช็อตคนตายได้นะครับมา เนี่ยแบตเสื่อมนะครับนี่มันก็เตือนแล้วว่าแบตจะหมดนะครับแบตต่ำเดี๋ยวมันก็จะตัดไปนะครับ ครับ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าสรุปเพื่อความปลอดภัยนะดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะก่อนที่ไปทำตามนะครับ อ่าอันนี้ใช้ในยามฉุกเฉินเท่านั้นแล้วก็คนที่มีความรู้ความชำนาญหน่อยนะครับในการทำนะครับ ถ้าจะใช้เมื่อไหร่ต้องตัดไฟจากวงจรที่เป็นของการไฟฟ้าที่มาจากมิเตอร์หลักนะครับต้องตัดออกจากกันโดยเด็ดขาดนะครับห้ามเชื่อมกันแล้วก็ ให้ไปปิดเบรกเกอร์ เมนห้องต่างๆที่ไม่ได้ใช้หรือ ตัวที่เป็นไฟอุปกรณ์ไฟฟ้าที่กินไฟสูงๆนะครับเช่นพวกเครื่องทำน้ำอุ่นตู้เย็นแอร์ให้ถอดออกให้หมดนะครับเพราะว่าเดี๋ยว อินเวอร์เตอร์จะจ่ายไฟไม่พอหรือถ้าอินเวอร์เตอร์จ่ายไฟพอแต่แบตเตอรี่ก็จะหมดเร็วนะครับถ้า สายตัวนี้เล็กเกินไปก็จะทำให้มันเกิดการไหม้หรือลัดวงจรได้นะครับสำคัญมากสายนี้มันจะกินถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟเยอะๆสายนี้มันจะร้อนนะครับมันจะดึงกระแสเยอะมากนะครับแบตเตอรี่ก็จะทำงานหนักก็จะร้อนมีอุณหภูมิสูงขึ้น ปลั๊กตรงนี้ก็ต้องให้ใหญ่มาตรฐานนิดนึงแล้วก็ปลั๊กที่เราจะไปเสียบกับที่ ตัวบ้านนะครับที่จะเป็น ปลั๊กที่จะให้ตัว อินเวอร์เตอร์จ่ายไฟเข้าปลั๊กเข้าไปที่ระบบไฟบ้านปลั๊กตรงนั้นก็ต้องเป็นที่เป็นปลั๊กที่ดีๆหน่อยนะครับจุดนั้นต้องดีแล้วก็แน่นด้วยนะครับแล้วก็อยู่ใกล้เมนหลักมากที่สุดนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับ ง่ายๆครับง่ายๆแล้วใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับแต่ก็อันตรายมากด้วยอันตรายมากที่สุดเหมือนกันนะครับสำหรับการเอาไฟฟ้า จากแบตเตอรี่แปลงเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์เข้าระบบไฟบ้านนะครับ คลิปนี้ก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับไอเดียดีๆมาสาธิตให้ชมกันต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ